แล้วก็ซื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตกปลากันครับ แหม ติดแล้ว นี่ครับ เป็นตะกร้อแมงมุมนะครับผม ตะกร้อแมงมุม เบ็ดทองนะครับสำหรับตกปลาสร้อยปลาตะขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะการใส่เหยื่อนะครับ การใส่เหยื่อเราก็หงายตะกร้อขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเหยื่อไปกดลงเข้าไป ประมาณนี้
บอกแม่ไม่นาน ไม่ถูกหวย
ไปลองดูกันครับ
นี่ยกเครือเลย เอาจริงนะบ้านยกเลย
โยนไปเลย ประมาณนี้นั่นของน้องก็ติดแล้วครับนะ ติดละ
งวดก่อน83
นั่นติดแล้ว
งวดนี้38ไม่ซื้อ
38อะแม่ว่าเต็มตลาดเลยนะเต็มแผงเลยวันที่หนูไปซื้อวันเสาร์อะ
ไม่มีคนโอ๊ยโทษโทษพี่
ไม่เป็นไร หนูก็ไม่รู้ว่ากลัวมันจะไม่ออกตัวเดิมไงซื้อ83มันถูกไปแล้วไง83งวดที่แล้วอะ ติดแล้วซ้ายของเองอะ
ไปตลาด
นั่นน่ะไปนู่นแล้ว
แม่ไม่มีตังค์แม่ก็ไม่ซื้อ
มันมีต่ออยู่พังเนี่ย
ไม่ดิสองอันนู่นตรงนี้ก็มี
ตอนนั้น กูซื้อไม่ ในชีวิตไม่เคยซื้อเป็ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ติดแรงด้วยติดแรงด้วย
บาน
ดึงดังดึงดังดึงดัง
สองใบเลยถ้าถูกไป
ปลาไงด้วยนะ
เดี๋ยว
มาละในหนังไม่ถูก บอกถูกที่ไหนแม่คุณเอ้ย
นี่
แล้วหมอปลามาดูที่ดูทางให้กันหนังเขาหน่อย
โอ้ดูปลาตัวใหญ่
ถ้าเองไม่โยนมาทางนี้เลยล่ะเดี๋ยวพี่ก็ขยับไปทางนี้ได้ไม่เป็นไร
มันจะขวางพี่อะดิ น่ะไปแล้ว
เหยื่อยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หมดประมาณ 2-3 รอบนะ กว่าจะหมด เดินไปไหม ทางนี้จะใช้เป็นชิงหลิวนะครับติดแล้ว
สายมันยาวกว่า
โอ้เสียงสายไฟไปเฮ้ย ได้ยินเสียงไฟไหม ไฟฟ้านะข้างบนน่ะนะ
ไม่ยิน
พอลาพับพับพับเลย แต่ว่าของแม่เองโคตรยาวเลยวะ
อะไรอะ
คันเบ็ดอะนู่นตกตรงนู้น
นั่นแกใช้ไอ้นี่
เป็นกระบอง
ก็ตอนแรกแกนั่งอยู่ข้างล่างเนาะ ไม่ได้นั่งข้างบนได้ล่ะ
ตรงนี้แหละวันนั้นนะที่พี่มาถ่ายอ่ะ ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้ว มีอาการอีกแล้วดึงดังดึงดังนั่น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  ดูซิว่าจะติดกี่ตัว
ยายมันได้ปลา ไอ้นี่เนี่ย
ตรงนู้นนะ
ดูนะ ลมขาวๆอ่ะ
ยายแสงหรือเปล่า
เออไม่แสง
ติดแล้ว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  เนี่ยจะให้ดูทุ่นนะครับ แต่ว่าที่นู่นน่ะตัวใหญ่นะ
จริงเหรอ
ตรงนั้นแหละ
ที่แม่นั่ง
อันนี้5ตัวเท่านั้นตัวเดียวเลยไหม
อืม ตัวใหญ่แต่ว่าตอนนี้มัน
อุ้ยปลากระซิว
ก็ใหญ่มั่งไม่ใหญ่มั่งนะ
ปลากระซิว
ถ้าแม่ตกกันตัวใหญ่ยังไม่ค่อยเยอะทุกทีเลย น้ำมันวนอ่ะ
ปลากระซิวนะครับ
หนา
เหยื่อยังใช้ได้
ปิดจมูกกันให้ดีโควิด ใครว่าบอกครูทับเบิกกันไม่ให้ไปเหรอ ไปโน่น
แหล่งมั่วสุมอะตรงไหนที่มันนั่นน่ะ
ตรงนั้นคนมันเยอะคนมันไปเยอะ ภูทับเบิกเขาค้อนะ
เออเขาไม่ให้ไปเลยนะว่าติดกันเยอะ เป็นเยอะ จองโรงแรมก็คือ
ตรงนี้น่าตกเป็ดเดี่ยว
ก็เป็นที่เป็นเดียว
มีปลาย่า
มันเป็นที่ไม่จำอยู่ตรงนั้นอะ แต่มันเลอะมันเยอะ ก็ตรงนั้นของแกกินดีดี
มันเป็นช่วงกำลัง
ปลามันเข้าแล้ว
ลมสีส้มอ่ะ
หน้าท่องเที่ยวเลยเนาะ
นี่นึกว่าแกใส่อันนั้นวะ
ตัวหัวเชื่อ
อืม
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สารพัดหมดแกใส่อะดูครับไปแล้วครับติดแล้วคันนี้ติดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้ไม่เห็นให้กันเลย ไอ้ที่ว่า5,000นี่ก็ให้ เรื่องเลย แม่นั่นบอกนี่เห็นให้อย่างเงี้ยเลย
นี่ หลายตัวเลย ติดปลาตัวเดียวแต่เบ็ดอะติดหลายตัว เหยื่อก็ใช้เป็นไผ่เขียวนะครับไผ่เขียว
ของคนนั้นตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
ไผ่เขียวน้องไม้ไผ่เขียว
ฟองอะไรมาเนาะ
ปลาใหญ่แล้ว ฟองปลาใหญ่
ของพี่มันโยนไปไกลเลย
ได้ดิ ยิ่งปั้นก้อนใหญ่ๆ มันยิ่งไปไกลนะ
รับละ เหยื่อบดลง
ไม่หมดหรอก
มาละ
โอ้ย
แล้วแม่เองไปทางไหนเนี่ย
ก็อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวลองดูนะ ว่าปลาจะเข้าไหม
โอ้โยนเหยื่อก้อนใหญ่
เป็นฝูงอ่ะ เหยื่อเยอะๆนี่แหละเดี๋ยวมันก็เข้า เหยื่อพี่มีเป็นถุง <laughs> นานๆมาที เมื่อคืนไปทำบุญกับเขามาอยู่แม่
เออทำให้ลูกว่าเกม เพื่อนมึงแล้วก็งานแต่งมึงเขาก็ไปงานบวชมึงเขาก็ไป
หนูก็เลยบอกเขาโอ้ผมไม่ได้มาช่วยหรอกเด้อป่า ว่าคนเยอะไหม
ไปละ
มึงให้แม่เกมหรือป้ามัน
จะ ให้กับพ่อมันนะดิ ให้กับพ่อมันเลยแล้ว
เทา
ไอ้เจมก็ไม่อยู่ เจมไปไหนไม่รู้
พี่ไม่ลองกินลงสักหน่อย
เอาเขาทำบุญนั่งเถอะไอ้เรื่องมันสอนไป
เพื่อมันกิน
ไปแค่เราก็เป็นครอบครัวถึงเวลาเราเขาก็มา
ของหนูลึก
เรากินนี่แหละ
มันถึงไม่กินน่ะ
เออ
หนูลองเอาตื้นๆหนึ่งพี่ดิ ลองดู
มันไม่ค่อยกิน
โอ้ยยายดีใจนะยายอะ
เอา ปลาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะเว้ย
ยายไม่เห็นขาแล้ว
อันนี้เบ็ดมาเบ็ดเก่า ท่านได้เปลี่ยน
เนี่ยเอาแค่นี้เนี่ยเอาแค่ตื้นๆนะสักศอกนึงเนี่ย หนูลองลูดลงมาดูดิแล้วเองจะ เอ้ามันไม่เงียบนี่หว่าเลยแหละ
เดี๋ยวลองมาดูกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำบุญเนี่ยจะมาทำบุญกันสักหน่อย เผาแล้วก็ต้องทำบุญ7 วัน
ทำดิ
ข้าวขนมมาใส่โตมา
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับผม
กินแล้ว
บ๊ายบายครับ เอาติดอีกแล้ว
บอกน้อง
ติดแล้วติดแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวนึง ก่อนปิดคลิปนะครับ ดูดิ ติดกี่ตัว นี่ติดอีกแล้ว ลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ